ในจำนวนประชากรกว่า 60 ล้านคนของประเทศฝรั่งเศส ชาวผิวขาวในตาสีฟ้า ผมสีทอง ที่เราเหมารวมเรียกกันว่าฝรั่งนั้น แท้จริงแล้วมาจากชาติพันธุ์เดียวกันหรือไม่ แล้วชาวฝรั่งเศสที่แท้จริงนั้นเป็นใคร มีถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหน คำตอบก็อยู่ในรายการผจญภัยไร้พรมแดนนี่แหละค่ะ
แถวแถบ พวกแบบว่าสแกนดิเนเวียหรือเปล่าคะพวกอะไรเงี้ย
เชื้อสาย ใช่ อังกฤษมั้ย แถบยุโรปอะค่ะ
ถ้าจะเป็นทางละแวกเขาอะครับยุโรปอังกฤษพวกนี้น่าจะมาเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อันนี้เป็นตลาดนัดท้องถิ่นของคนปารีสค่ะ ปกติแล้วนะคะแถบแถวยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีตลาดนัดในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีทุกวันอาจจะที่นี่มีทุกวันอังคารที่นั่นมีทุกวันพุธที่นั่นมีทุกวันอาทิตย์ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีในช่วงเช้าค่ะ ก็คือแต่เช้าแล้วพอประมาณเที่ยงบ่ายโมงตลาดก็จะเริ่มวายแล้ว เนี่ยค่ะมันจะมีอาหารการกินทุกชนิดเลย อันนี้เปรียบเสมือนอาหารสะดวกซื้อค่ะ เป็นอาหารประเภทหอย หอยเนี่ยเวลาเขาไป มันตายแล้วนะคะไม่ใช่หอยเป็นๆแล้วเสร็จแล้วเขาจะเอาเครื่องเทศมาผสมกัน แล้วก็ใส่ปากเข้าไป แล้วเวลาคนมาซื้อเนี่ยซื้อมาแล้วเข้าเตาอบ มันก็จะทำให้สุกพอสุกเสร็จเอาออกมาทานได้เลย ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วค่ะ นี่ต่อราคาเขาได้ด้วยเหรอ ว้าว แสดงว่าตลาดนัดนี้เราสามารถต่อราคาได้ใช่ไหมคะ นิดหน่อย ค่ะ
C'est bon?
Merci beaucoup.
C'est moi? Merci.
จะไปทำกับข้าวแซงว่าแต่จริงๆไม่ได้ซื้อแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่มีครัวค่ะแต่ดูสิคะผักน่าทานเซเลอรี่กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
Ça fait 5 euros là. 5 euros hein. Ah,
ไม่ฟรี
Merci.
ตลาดนัดก็เป็นแหล่งรวมข้าวของเครื่องใช้ทั้งอุปโภคและบริโภคที่นัดผู้ซื้อให้มาจับจ่ายดูเหมือนว่าจะเหมือนกันทุกแห่งในโลกล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมลองสังเกตดูสิคะว่าภายในตลาดนัดย่อมซ่อนเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของบุคคลหรือของเมืองนั้นๆใช่แล้วล่ะค่ะอาหารของชาวกรีกและโรมันมาปรากฏอยู่ในตลาดนัดแถบนี้ได้อย่างไรปัจจัยภายนอกข้อนี้จะเป็นข้อสันนิษฐานว่าดินแดนฝรั่งเศสนั้นเคยเกี่ยวข้องกับชาวกรีกและชาวโรมันได้หรือไม่เราจะไปร่วมค้นหาด้วยกันค่ะ อาหารมื้อเย็นค่ะ ระหว่างทางออกนอกเมือง เป็นโรงแรม อยู่ คล้ายๆกับ มันเป็นโรงแรมคล้ายๆอะไรอะระหว่างทางอะค่ะ เซลล์ชอบมานอนอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทางผ่าน คืนหนึ่งเขาคิดเป็นห้อง42 ยูโรค่ะ ห้องมันจะเป็น อะไรที่จำกัดจำเกี่ยมากๆมี2เตียงก็คือข้างล่างเตียงหนึ่งข้างบนเป็นชั้นที่2อีก1เตียง อ่างล้างหน้าอยู่ข้างนอกแล้วมีโต๊ะตัวนี้ แล้วก็มีห้องน้ำกับห้องส้วมแยกกัน แคบมาก นี่ขนมปังเอ้ยไม่ใช่ขนมที่มีลักษณะคล้ายๆพายที่เราซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อเช้านี้เขาเรียกว่า galette des rois ค่ะลักษณะก็จะคล้ายๆพายนี่แหละค่ะ คุณจิตเล่าให้ติ๊กฟังว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเล่นอันนี้กันประมาณหลังปีใหม่คือตั้งแต่วันที่6มกราคมเป็นต้นมาแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคมค่ะที่เขาเล่น เห็นไหมคะมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับมงกุฎคำว่า galette des rois เนี่ยแปลว่าขนมของพระราชา วิธีการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะในจำนวนคนที่มาปาร์ตี้เขาจะให้คนที่มีอายุน้อยที่สุดมุดไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะหั่นอันนี้ข้างบนแล้วจะให้เด็กที่อยู่ข้างล่างเนี้ยเป็นคนพอหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นจะให้เด็กข้างล่างบอกว่าชิ้นนี้จะให้กับใครจะให้กับใครโดยที่เด็กไม่เห็นขนม แล้วเสร็จแล้วเวลากินขนมเข้าไปเนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ยมันจะมีตุ๊กตาตัวเล็กๆซ่อนอยู่จะค่อนข้างแข็งถ้าใครได้ชิ้นที่มีตุ๊กตาตัวเล็กๆอันนั้น หมายความว่าคนนั้นจะได้เป็นพระราชาค่ะเขาก็จะมอบมงกุฎอันนี้ให้ วันนี้เรามาเผอิญว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลใกล้จะหมดละเราก็เลยไม่เคยอะค่ะลองซื้อมาเล่นกันค่ะเอ๊ะแล้วใครนะจะต้องมุดไปอยู่ใต้โต๊ะ เดี๋ยวลองดูชิ้นนี้ให้ใคร เอาให้คุณจิต นี่เอาคุณจิตเชิญค่ะ ใครโอ้ให้พี่เอามา ชิ้นนี้ให้ใคร เอาไป โอเค โอเคครบแล้วค่ะคราวนี้เรามาช่วยกันดูนะคะว่าใครจะได้เป็นพระราชา
จริงดิ
จริงเลย เหมือนฟันปลอมเลย <laughs> ดูแกะออกมาเหมือนฟันปลอมเลยอะไรอ่ะดูสิตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรคะเนี่ยวัว
วัวมันน่ารักเชียว
อู้อ่านว่าอะไรคะ
อ้าว
เลบิฟ
Le bœuf
Le bœuf
แปลว่าวัวค่ะ
Le bœuf
วัวตัวผู้
แปลว่าวัวตัวผู้
นี่
Le bœuf Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to วัว Happy birthday to วัว Happy birthday Bonjour ปกติแล้วถนนที่เนี่ยมันมีกี่แบบคะ มีมอเตอร์เวย์
เออ มีสามแบบ
มอเตอร์เวย์นี่เขาเรียกถนนอะไรคะ
มี A มี A มี N แล้วก็มี D
มอเตอร์เวย์นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
เอ auto
ตัว
auto คือตัว A
ทราย A
ค่ะ
โอเค ถ้าตัว A นี่ก็คือถนนมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ขับไปคือข้อดี
ถนนเส้นใหญ่ซึ่งจะต้องเสีย
ค่ะ
เร็ว
ข้อดีก็คือเร็ว ข้อเสียก็คือไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่
สะดวก ค่ะ
สำหรับการเดินทางอย่างเดียว
ค่ะแล้วเสียเงิน
นั่นคือถนน A โอ
เสียเงินที่สำคัญค่อนข้างจะแพง
เสียเงิน ค่ะเป็นระยะระยะไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
ระยะ
ถนนที่สอง
ถนนที่สองก็คือ N
N
N จะเล็กแบบที่เรามายังโอเค
ก็คือ รถวิ่งสวนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ สำหรับจิตเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าสามารถที่เราสามารถจะเที่ยวเมืองเล็กๆได้
ขับสบาย มันจะผ่านไปตามเมือง
ใช่
ทั่วๆไป
ใช่
ตัว N
ค่ะตัว N
ค่ะ
แล้วก็ D ก็คือเขาเรียก เป็นถนนเล็กๆเข้าไปอีกตามหมู่บ้าน
ตามหมู่บ้าน
ที่จะผ่านตามหมู่บ้านอันนี้เราก็จะใช้
นั้น ตัวอะไรนะดี
D ค่ะ
แล้วเวลาเราดูใน Atlas อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าถนนตัว A เราจะเห็นเป็นเส้นสี เหลืองหรือเปล่าคะ ใช่เหลืองแล้วก็เป็นค่อนข้างจะใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเส้นสีแดง ก็จะคือถนน N
เขาจะใช้แทนด้วย E ตัว E ถ้าเป็น Atlas ของยุโรป
อืม
เพราะฉะนั้นต้องระวัง
โอ้ใช่มี E ค่ะ
ค่ะเขาจะใช้คำว่า
เนี่ย
E แทน
E 60อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ค่ะ คือเขาจะแทนกันด้วยคำว่า E ถ้าเป็น
ค่ะ
Atlas ของยุโรปนะคะ
เอ๊ะมันมีทั้ง E ทั้ง A ทั้ง N เลยอ่ะคราวนี้เราเอาแค่ฝรั่งเศสดีกว่าเนอะเวลาเราดูทราย
ถ้าแค่ฝรั่งเศสเนี่ยให้ดู A แล้วก็ N
แล้วก็ D
ค่ะ
ค่ะ
Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner.
สะดวกอะ ว้าย <laughs> ดูสิคะไม่ต้องไปแช่แข็งเลยน้ำเราทิ้งไว้ในรถเมื่อคืนนี้เป็นน้ำแข็งไปเลยค่ะเมื่อคืนอุณหภูมิ-5ค่ะดูสิเป็นน้ำแข็งเลย แล้วก็ที่บริเวณรถก็จะเป็นเหมือนเป็นอะไรอะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะเคลือบอยู่อะค่ะถามว่าทำไมต้อง-5คุณติ๊กมันไม่มีหิมะเหรอมันหนาวเกินไปมันเย็นเกินไปกว่าที่จะเป็นหิมะเพราะมันแข็งตัวไปซะก่อนค่ะไปแล้วเดี๋ยวเราวันนี้ เราจะเดินทางต่อลักษณะภูมิอากาศของฝรั่งเศสนั้นแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะได้แก่ภาคพื้นสมุทรซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศเป็นส่วนใหญ่มีอากาศค่อนข้างหนาวมีฝนตกชุกเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก แบบที่2ก็คือภูเขาสูงซึ่งจะอยู่ตามแนวชายแดนและตอนกลางของประเทศอากาศนั้นค่อนข้างจะหนาวถึงหนาวจัดค่ะและแบบสุดท้ายก็คือแบบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งอากาศจะอบอุ่นกว่าและอยู่ทางตอนใต้ของประเทศค่ะการผจญภัยในครั้งนี้เรากำลังมุ่งลงทางตอนใต้ผ่านทั้งภูเขาและที่ราบแน่นอนค่ะยานพาหนะที่ใช้ตลอดการผจญภัยจะต้องปลอดภัยค่ะ มีพาสปอร์ตแล้วก็มีใบขับขี่ค่ะ ขั้นตอนของการเช่ารถในต่างประเทศนั้นไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่มีเอกสารสำคัญอันได้แก่ใบขับขี่สากลซึ่งสามารถทำได้ที่กรมการขนส่งทางบกหมอชิดและหนังสือเดินทางที่ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงว่าเรามีตัวตนและเมื่อยื่นเอกสารครบก็เข้าสู่พิธีการต่อไปนั่นคือการจ่ายเงินค่ะตอนนี้เรากำลังเดินตรวจสภาพรถค่ะเช่นเดียวกันกับที่บริเวณกับที่เมืองไทยถ้าเกิดเรารถไปเข้าศูนย์ให้ตรวจเช็คสภาพเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่ารถเราเป็นรอยเป็นอะไรเป็นตำหนิตรงไหนไหมแล้วเวลาส่งคืนรถเนี่ยจะได้ไม่เกิดการถกเถียงว่าช่างซ่อมรถทำรถเราเป็นรอยอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะมาตรวจเช็คสภาพรถให้เราดูว่ามันเป็นรอยอยู่แค่ไหนแล้วเวลาเอารถมาคืนถ้ามีรอยมากกว่านี้เขาก็จะเก็บเงินเราค่ะ ในการเช่ารถเนี่ยไม่ใช่ว่าเช่าแล้วไม่ใช่รถของเราเราจะไม่ระวังนะคะเขาจะมีประกันให้รวมเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย เราจะถูกเรียกเก็บประมาณ 45,000 ค่ะเราต้องถูกเรียกเก็บแล้วที่เหลือเขาจะจ่ายเองแต่ถ้าในกรณีเราเผลอไผลเราช่วยเราไม่รับผิดชอบรถหายขึ้นมาก็ประมาณ5 25 2 5 1 5 6 7 75,000 ค่ะที่เราต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลให้ดีเสมือนกับเป็นรถของเราเองค่ะ ค่าเช่ารถ มัน จำกัดกิโลเมตร 3,750 กิโลเมตร เป็นเงิน 680 ยูโร รวมประกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ 15 วัน 680 ยูโร คิดไป 7 เลยก็แล้วกันให้ 7 35 ประมาณ 33,000 34,000 ค่ะ แต่ทว่าถ้าใช้เกินอัตราที่กำหนดเอาไว้ ผู้เช่าจะต้องจ่ายค่าบริการเพิ่ม กิโลเมตรละประมาณ 10 บาท ฉะนั้นในการเดินทางแต่ละครั้ง เราควรจะวางแผนให้ดี มิฉะนั้นอาจจะได้เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่แน่นอนเลยล่ะค่ะ จุขนาดไหนเนี่ย ได้พอดีเลยค่ะ กระเป๋า 1 2 3 4 5 6 6 ใบค่ะ กับสัมภาระจุกจิกจุกจิกอย่างที่เห็นนะคะ ของติ๊กใบใหญ่เข้าไปได้สบายมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วค่ะ จะขับไปที่ไหนก็รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าไม่มีกระเป๋ากระจัดกระจายอยู่ในรถค่ะ
ช่วงสำนึกดีสังคมดี
การขับรถต่างบ้านต่างเมืองด้วยตนเองนั้นไม่ง่ายเหมือนกับการไปขับคาราวานค่ะ เพราะว่านอกจากจะต้องดูเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยแล้ว ยังจะต้องรักษากฎจราจรอีกด้วย คุณจิตได้บอกกับติ๊กว่า คนใช้รถใช้ถนนในประเทศนี้ ค่อนข้างปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ การได้ใบขับขี่มานั้นยากเสียยิ่งกว่าการซื้อรถอีกค่ะ เพราะว่านอกจากจะต้องเข้าเรียนตามหลักสูตรที่ราคาสูงไม่ใช่เล่นแล้ว ยังจะต้องผ่านการสอบข้อเขียน ขอย้ำค่ะ ว่าข้อเขียนไม่ใช่แบบวงกลมเหมือนในบ้านเรานะคะ และเมื่อได้มาแล้วก็จะต้องรักษาเอาไว้ให้ดี เพราะว่าค่าโทษนั้นสูงจนหนาวเช่นเดียวกันค่ะ บ้านเราน่าจะเอาไปทดลองใช้บ้างนะคะ จะได้มีคนที่มีมารยาทในการใช้รถใช้ถนน พร้อมกับเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยยังไงล่ะคะ ชาวฟรองก์คือใคร มีตัวตนได้อย่างไร จากการบันทึกทางโบราณคดีพบว่า ชาวฟรองก์ปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 3 มาแล้วล่ะค่ะ ชาวฟรองก์นั้นได้อพยพจากถิ่นเดิม ซึ่งก็คือเยอรมนีในปัจจุบัน เดินทางมาตั้งรกรากยังแดนโรแมนติก ในช่วงที่อาณาจักรโรมันกำลังเสื่อมพอดีค่ะ แน่นอนล่ะค่ะ หลังจากที่ได้รับชัยชนะ ชาวฟรองก์แกนนำในการรบในยุคแรกๆ ก็ได้ตั้งตนขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนคร แต่ทว่าปฐมกษัตริย์แห่งประเทศฝรั่งเศสนั้นเพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 5 ซึ่งก็เป็นนักรบชาวฟรองก์ผู้มีนามว่าโคลวิสค่ะ ด้วยเหตุนี้นี่เองที่คำว่าฟรองก์อันหมายถึงชาวเผ่าฟรองก์จึงได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นคำว่าฟรานซ์อันหมายถึงประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันค่ะ แหมมืดพอดีเลยค่ะมาถึงเมืองลอง เมืองลองนี่นะคะจะ มีพลเมืองอยู่ประมาณ 30,000 คนค่ะเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยในช่วงยุคกลางบ้านช่องห้องหับของที่นี่ก็จะสร้างขึ้นในช่วงยุคกลางก็คือประมาณปี800 ถึงประมาณปลายศตวรรษที่ 15 ค่ะ อันนี้ก็เป็น cathedral หรือว่ามหาวิหารอีกแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสค่ะอันนี้อยู่ที่เมืองลองนะคะเมืองลองเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของกรุงปารีสห่างมาประมาณ130 กิโลเมตรทราบไหมคะว่าบริเวณเมืองลองเนี่ยนะคะเคยเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของโรมันทางตอนเหนือค่ะซึ่งขยายมาบริเวณนี้และที่นี่ล่ะค่ะเป็นศูนย์รวมของครอบครัวของกษัตริย์โคลวิสซึ่งสมัยก่อนเนี้ยกษัตริย์โคลวิสก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนที่จะไปรวบรวม อาณาบริเวณต่างๆเข้าไว้เป็นฝรั่งเศสกษัตริย์โคลวิสเนี่ยก็มาจากพวกฟรองก์เช่นเดียวกันค่ะ